นี่ครับโอ้ย สวัสดีครับมื้อนี้พบกับบ่าวหนองคายเก่าพี่น้อง มื้อนี้ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดเมนูแปลกๆว่าซั่นเบิ่งหลายๆคลิปนะครับเบิ่งหลายๆคลิปเขาเจ้าเฮ็ดกันครับ มีมื้อนี้มีอุปกรณ์ครับนี่หม้อนึ่งครับพี่น้องหม้อนึ่งเขาเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดว่าเฮ็ดหยังนะครับมีหม้อนึ่งเขา มีอุปกรณ์ครับมีอยู่สองอย่างครับ มีอยู่สองอย่างมีเม็ดข้าวโพดครับผม แล้วก็เนยครับ เนยเข้มครับผม เนยเข้มเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเฮ็ดว่าสิเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะมื้อนี้สิพาไปเฮ็ดเมนูแปลกๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันครับ ว่าสิเฮ็ดหยังครับกำลังดังไฟครับผมมื้อนี้อยู่ตรงไร่ตรงนาครับผม บรรยากาศคือเก่าครับลมแห้งจังหน่อยครับประมาณอีก 2-3 มื้อครับพายุเข้าอีกแล้วพี่น้องพายุมาอีกแล้วครับลมวีวีครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเนาะ อากาศช่วงนี้ร้อนครับเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง มาครับเดี๋ยวบ่าวหนองคายสิพาไปเฮ็ดเมนูแปลกๆนะพี่น้องเนาะ เห็นในหลายๆคลิปครับเพิ่นเฮ็ดกันครับเดี๋ยวสิให้เด็กน้อยเป็นผู้ซิมนะครับเนาะเดี๋ยวให้ เด็กน้อยเลิกโรงเรียนมาเดี๋ยวให้เด็กน้อยซิมครับแซ่บบ่ครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวหนองคายสิพาไปเฮ็ดเบิ่งครับเมนูแปลกๆครับผม ไปพี่น้องไปกันเบิ่งครับ บู ใส่หลายๆไปเลยเนย จังแซ่บ ใส่เบิดถุงไปเลย บู มาครับอยู่ตรงไร่ตรงนาครับเฮ็ดเมนูแปลกๆพี่น้อง เฮ็ดเมนูทอดป๊อปคอร์นบัดนี้ บ่ต้องไปซื้อห้างครับ ซื้อแต่เนยกับอันข้าวโพดครับพี่น้อง มาใส่เบิ่งครับ ว่าสิผ่านบ่ครับเมนูนี้ โอ้ เนยละลายได้ที่พี่น้อง มาครับ เนยละลายได้ที่ครับใส่ข้าวโพดไว้นะพี่น้อง พอประมาณครับ เดี๋ยวสิเบิ่งครับพี่น้องมันสิระเบิดได้ป่ะครับเนี่ย ครับมันนี่ระเบิด โอ้ยโอ้ย โอ้ ระเบิดตุ๊บตุ๊บตับตับเลยพี่น้อง โอ้ย มาครับ โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นครับระเบิดกำลังแตกพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ข้าวโพดป๊อปคอร์นนะ ปาดบัดนี้ อันนี้เสร็จแล้วบัดนี้เฮ้ย นี่ครับเสร็จแล้วครับบัดนี้พี่น้องเฮ้ย ฮ้อนๆครับ ครับเดี๋ยวเทลงถาดครับ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับป๊อปคอร์น นี่ครับโอ้ย อืม อือหือ อืม บู อือหือ อือหือ ชิมมึงลูก ให้พี่น้อง ไว้ เรียบร้อยแล้วครับ แซ่บปะ
แซ่บ
ฮะกินที่ไหนลูก นี่ครับพี่น้อง ป๊อปคอร์นครับป๊อปคอร์นทอด ลองเบิ่งซื่อๆครับพี่น้องว่า ใน YouTube นะครับเนาะเขาเฮ็ดครับเป็นแต่แซ่บครับก็ลองเบิ่งครับเจ้าของเฮ็ดโอเคพี่น้อง ผ่านคือมือ ป๊อปคอร์นทอด มันๆเค็มๆพี่น้อง ขึ้นบวก
โอ้มันใหม่ กิน
ตักน้ำให้พ่อกินน้ำเด้อ นี่ครับพี่น้อง ลูกผู้ใดอยากกินนี่เฮ็ดง่ายๆครับ ซื้อเนยมาซื้อพี่น้องบางคนอยากมักหวานก็ใส่น้ำตาลครับแต่ว่าเนี่ย บ่ค่อยมักหวานปานใดพี่น้อง เนยเข้มครับใส่เนยเข้มกับข้าวโพดครับ ระเบิดบุ้มบ้าบุ้มบ้าฮะ สุดยอด เฮ็ดจริงครับง่ายๆครับผม คลิปนี้ เชฟบอลป๊อปคอร์นนอนนาแล้วพี่น้อง โอ้ยเชฟบอลป๊อปคอร์นนอนนาเนี่ย สุดยอดพี่น้อง อยู่ตรงไหนตรงหน้าครับ เฮ็ดกินปันเด็กน้อยกินพี่น้องแซ่บๆครับ สุดยอดป๊อปคอร์นนอนนา แซ่บบ่ลูก
แซ่บครับ
อ๋อเป็นไงฝีมือพ่อวานบ่
อร่อย
อร่อยครับนี่ครับลูกไส้เลิกเรียนมาพี่น้อง
อร่อยมาก
พอได้เฮ็ดให้ลูกไส้กินครับ เรียนอยู่ป.ได้แล้วลูก
ป.4
ป.4แล้วครับป.4แล้วนี่ครับเป็นบ่าวแล้วพี่น้อง
อร่อย
นี่ครับชีวิตเด็กน้อยบ้านนอกกับแนวนี้แล้วพี่น้อง ง่ายๆครับ ไปพี่น้อง แซ่บคักเนาะ ยกโป้ให้พ่อเนี่ยยกโป้บ่แซ่บบ่
แซ่บ
เอาลูกเอาแซ่บแซ่บเอา นี่ลูกไส้ลูกไส้ใหญ่ครับลูกไส้หลาว่าท่านมากครับนี่ลูกไส้ใหญ่ครับ ครับพี่น้องวันนี้กะคลิปนี้บ่าวหนองคายก็ขอตัวลาไปครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับแซ่บๆครับป๊อปคอร์นครับ สวัสดีครับ